ผมเด็กชายพนาชาประสิทธิ์ เป็นตัวแทนลูกห้องป.1/3 จะมากล่าวความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่ครับ พระคุณแม่ยิ่งใหญ่หาใดเทียบ มิอาจเปรียบแม้ภูผาชลาสิน น้ำนมที่กลั่นให้ลูกได้ดื่มกิน ลูกถวิลถึงค่าว่าอนันต์ คุณแม่ครับ ลูกรู้ว่าเลือดและเนื้อที่สร้างชีวิตผมขึ้นมา เกิดจากความรักของคุณพ่อและคุณแม่ น้ำนมทุกหยดที่ให้ลูกดื่มทำให้ผมเติบโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ แม่ เฝ้าทนุถนอมแม้ในยามหลับและยามตื่น บางครั้งผมดื้อและซนไม่เชื่อฟังแม่ ทำให้แม่ร้องไห้และเสียใจ เป็นทุกข์กังวลในตัวผม จากนี้ไปผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี จะเชื่อฟังคุณแม่และจะตั้งใจเรียน เพื่อเติบโตมีอนาคตที่ดีมีงานทำ เป็นคนดีของสังคมที่สุด ผมจะเลี้ยงดูแม่เพื่อตอบแทนความรักของแม่ครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงจากลูก
ค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยครับอ่ะ